สวัสดีพี่น้อง ได้เห็ดเผาะมาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเผาะอันนี้ก็เป็นเห็ดเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้ายอ่านะครับผม ซึ่งเป็นเห็ดเผาะที่อร่อยกว่าเห็ดเผาะทั่วไปนะครับผมประมาณนี้ ทีนี้ผมก็เลยจะทำการเอ่อเขาเรียกว่า เราจะมาถนอมอาหารกัน ซึ่งมันซื้อมาเป็นกิโลเนาะมันก็เยอะนะ ทีนี้เราจะถนอมอาหารด้วยการที่ เก็บไว้ได้ทานเป็นปีๆแล้วฟรีซแข็งไว้ โดยที่ รสชาตินี่ใกล้เคียงแบบของสดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปถนอมอาหารกันทำอย่างไร ง่ายมาก ตั้งกระทะลงไปนะครับผม เราเทน้ำ น้ำเปล่าของเรานี่แหละ เทน้ำเปล่าของเรานะครับผม อ่ะก็รอให้น้ำมันเดือดเนาะอืมรอให้น้ำมันเดือดเนี่ย ทีนี้เราก็จะใส่เกลือ ผมใช้เกลือชมพูนะผม ใครมีเกลือไอโอดีใช้เกลือไอโอดี ใครมีดอกเกลือใช้ดอกเกลือ เกลือชมพูจะมีประโยชน์มากๆ ตามลงมาก็จะเป็นดอกอ่าดอกเกลือ ใส่ไปเลยครับผม ใส่ให้มันเค็มไปเลย พี่น้อง อืม ให้มันเค็มไปเลย มันจะยิ่งถนอมอาหาร ความเค็มจะถนอมอาหารของเรานะครับผมประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็รอกับก็คือต้มจนมันสุกเนาะ สุกแล้วก็รอให้มันเย็น แล้วก็ พอ รอให้มันเย็นปั๊บ ก็ฟิตแข็งไว้ นะครับผม เก็บฟิตแข็งไว้ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนั้น ก็ เราอยากจะทานเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอาออกมาทาน มาทานเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเห็ดเผาะ คั่วสมุนไพรเจ หรือว่า เอามาเป็นแบบว่าคั่วกลิ้งก็ได้นะครับผม หรือว่าจะมาเป็นแกงกะทิ หรือว่ามาอบ หรือว่ามาลวก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็ได้ ตำพริกสดลงไป บีบมะนาวลงไปนะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป รากผักชีลงไป ออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆ แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรก็ว่าไปเด้อพี่น้องเด้อ อยากทานแบบนี้จัดไปเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้ม ทำการต้มเนาะ ต้ม แล้วก็ พอมันเดือดจนมันสุก เราชิมดู ตักมาชิมดูว่าเห็ดเผาะมันสุกหรือยัง เมื่อมันสุกแล้วเราก็ทำการใส่ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำ รอเย็นเข้าช่องฟรีซแค่นั้นเอง เก็บไว้ทานได้เป็นปีๆยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม นะครับ ประมาณนี้โอเคครับ อ่า นะครับผม เดือดละ เดือดละ เดี๋ยวรอสุก อ่า ผมจะเพิ่มเติมอย่างหนึ่งครับผม อ่า วิธี วิธีการล้างเห็ดเนาะ เราก็ล้างให้มันสะอาดสะอาดเสร็จแล้วใช่ไหมผม เห็ดทุกอย่างทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงก เห็ดขี้ผึ้ง เอ่อ เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดถ่าน เห็ดอะไรก็ช่างอ่ะ ที่เราไปเก็บเก็บมาแล้วทีนี้มันเปื้อนเปื้อนขี้ดินเยอะๆ เปื้อนขี้ดินเยอะ เราก็ทำการล้างก่อน ล้างกับน้ำเปล่า ล้างกับน้ำเปล่าเสร็จแล้ว ตั้งกระทะลงไป ใส่น้ำลงไป ใส่เกลือลงไป แล้วก็ พอน้ำเดือดใช่ไหมครับผม เอาเห็ดน่ะลงไปลวก ไปลวกกระทะแรก แล้วก็ใส่กระทะที่สองลวกเหมือนกัน ลวกกระทะแรก ลวกกระทะที่สอง แล้วก็น้ำที่สามก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดา อันนั้นคือเป็นวิธีการเอ่อล้างเห็ดชนิด ล้างเห็ดวิธีหนึ่งที่แบบว่าขี้ดินเยอะ การ เอ่อลวกน้ำร้อนแบบนั้นอ่ะ ขี้ดินมันจะลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง เวลาเราตักเห็ดเราก็ตักอย่างนี้ใช่ไหมครับผม อันนี้ อันนี้เพิ่มเติมอีกเมนูหนึ่งนะ อ่ะ เพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวเอาออกแบบเนี้ย ตักแบบเนี้ย ทีนี้ขี้ดินอ่ะ มันจะไปอยู่ใต้ก้นกระทะ อ่า ใต้ใต้ก้นกระทะ นี่ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่ง <laughs> เออ ประมาณนี้ ก็คือยกตัวอย่างให้ดู เพราะว่า มันคล้ายๆกันกับที่เรา เอ่อ ต้มเห็ดที่จะ เอ่อ ถนอมอาหารนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ถ้าอย่างนั้น อ่ะ พี่น้อง สุกแล้ว เราก็ตักออกใส่ภาชนะของเรา ทีนี้เพื่อความมั่นใจถ้าเราแบบ กลัวว่ามีขี้ดินเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในดินใช่ไหม ก็ใช้วิธีแบบนี้เลยครับ ล้างเสร็จแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็น เนี่ย อ่า ถ้าอยากให้สะอาด คิดว่าในนี้อาจจะมีขี้ดินก็ได้ใช่ไหมล่ะ เออ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วก็เอายกมาเลย น็อกด้วยน้ำเย็น ก็เหมือนกับเป็นการล้าง ล้างน้ำอีกละ น้ำหนึ่ง อ่า ไหนๆก็ทำละ ทำให้ดูไปเลย อ่า ก็คือแบบ อันนี้เป็นการถนอมอาหารใช่ไหมครับผม แล้วก็เป็นวิธีการล้าง มาบอกวิธีการล้างเห็ดด้วย <laughs> ไปในตัว โอเค นะครับผม ทีนี้เราก็ใส่แบบนี้นะครับผม อันนี้ที่ได้วิธี วิธีการล้างเห็ดมาคือ มีอยู่ครั้งหนึ่งไปทำร้านเจนะผมในเมืองศรีสะเกษไป เทศกาลเจไปช่วย ไปช่วยพี่เขาทำ ทีนี้ก็เลยเขาเอาเห็ดมาขายเยอะมาก ชาวบ้านแบบ ให้เห็ดมาเยอะมากก็เลย อุ๊ย มันทำไม่ทันนะครับผม ก็คือแบบ มันเยอะ ปริมาณเยอะแล้วทีนี้ ถ้ามันมีลูกค้ากินเข้าไปแล้วมันมีทรงมีทรายเนี่ย มันเสียอารมณ์เนาะ เหมือนเรา เราก็เสียอารมณ์เนาะ ทีนี้เราก็ เนี่ย ทำเนี้ยล้าง แบบนี้เลยครับผม อย่าไป อย่าจับเนี่ยไปเทคว่ำเลยนะ แบบนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดเนาะ ก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิม นี่เราก็ทำอย่างนี้เลย ปีหนึ่งกว่าจะได้ ปีหนึ่งได้ทานครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าเราซื้อแล้วก็ฟิตแข็งไว้เก็บได้ทาน อยากจะมาแกงคั่วแกงอะไรก็เอาแล้วแต่เราเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เสร็จแล้ว เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม อันนี้เราก็เทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้ง อันนี้มันเป็นตะแกรง เสด็จน้ำได้ แล้วก็เออวางนี้เลย เสร็จแล้วนะครับผม แค่นี้ อันนี้ก็ รอให้มันเย็น เดี๋ยวเราไปฟิตแข็ง เก็บไว้ทานได้เป็นปีๆ ลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมมีความสุขทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับผม คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนา อนุโมทนาสาธุกับอาหารมังสวิรัติอาหารเจ ทานบางมื้อบางเวลาบางโอกาสเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ